ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการต่อสายมอเตอร์4 pole 6 ชุดนะครับผม3เฟสนะครับมอเตอร์3แรงนะครับตัวนี้จะพันอยู่ เป็นแบบ3มุมนะครับ ชุดที่1นะครับ แล้วก็มาพันชุดนี้นะครับชุดที่3นะครับแล้วก็มาพันชุดที่5นี่นะครับ เวลานับเราก็จะนับอย่างนี้นะครับ1ชุดที่1ชุดที่2นะครับชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5นะครับ เราจะพันข้างนอกก่อนนะครับพันเป็น3มุมก่อนเสร็จแล้วก็มาทับข้างในนะครับอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้หัวสายออกมาทั้งหมด12หัวนะครับ ทีนี้เวลาเราต่อเราก็จะ เอาต้นนะครับต้นชุดที่1นะครับ ชุดที่1เป็น U นะครับ ชุดที่3เป็น V นะครับชุดที่5ต้นที่5เป็น W นะครับเป็นต้นไว้นะครับ แยกไว้นะครับ ส่วนวิธีการต่อแล้วก็ต่ออนุกรมนะครับ หางที่1นะครับหางที่1นับไป1 2 3 4หางที่1ต่อต้นที่4นะครับ แล้วก็ หางที่3นะครับ1 2 3 4นับไป4นะครับหางที่3จะไปต่อกับหางที่6นะครับ ต่อไป หางที่5นะครับ1 2 3 4หางที่5นะครับจะมาต่อกับต้นที่2นะครับ เป็นต่ออนุกรมนะครับทีนี้เราก็จะได้มาเป็น U นะครับต้นที่1 U ต้นที่3 V ต้นที่5เป็น W นะครับต่อไปก็ข้างในก็จะหางที่4ก็จะเป็น X นะครับ หางที่4เป็น X นะครับ1 2 3 4ต่อไปนะครับปลายที่4ตัวนี้นะครับเป็น X นะครับ ส่วนปลายที่6นะครับปลายที่6จะเป็น Y นะครับตัวนี้ ส่วนปลายที่2นะครับปลายที่2ก็จะเป็น Z นะครับ ครับส่วนวงจรแบบเขียนนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนขึ้นให้ดูนะครับ เราก็เขียนขึ้นมาเป็น6ก้อนนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับตัวนี้จะเป็นก้อนที่1ก็ A นะครับ ก้อนที่2ก็ B ก้อนที่3ก็เป็นเฟส C นะครับแล้วก็เฟส A เฟส B เฟส C นะครับชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6นะครับชุดที่1ตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับชุดที่1ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6นี่นะครับ เวลาเราเขียนขึ้นมาแล้วก็ ชุดที่1เป็น U นะครับ หางที่1นะครับ หาง1ต่อหัว4นะครับ นี่นะครับต่อหัว4ก็คือตัวนี้นะครับ หางที่1ตัวนี้หางตัวนี้เป็นหางนะครับนี่หาง1 2 3 4ก็ไปต่อกับหัวที่4นะครับอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปลายที่4ตัวนี้ปลายที่4ก็จะออกมาเป็น X นะครับ เป็น X หรือว่า U2 ก็ได้นะครับ U1 U2 ทีนี้สูตรก็คือ 1 3 5 นะครับ ตัวที่ 3 ต้นที่ 3 คือตัวเนี้ยนะครับ ต้นที่ 3 ก็คือตัวเนี้ยนะครับเนี่ยต้นที่ 3 ตัวเนี้ยออกมาเป็น V นะครับ มาเป็น V ทีนี้หางที่ 3 นะครับ หางที่ 3 ก็นับไป 1 2 3 4 หางที่ 3 ต่อหัวที่ 6 นะครับ ต่อหัวที่ 6 ก็คือตัวนี้นะครับนี่หางที่ 3 นับไป 1 2 3 4 ตัวนี้ก็ไปต่อหัวที่ 6 นะครับเนี่ย หางที่ 3 ต่อหัวที่ 6 นะครับ ก็จะออกมาเป็นปลายที่ 6 นะครับ ปลายที่ 6 ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น ต้นเป็น V ปลายก็เป็น Y นะครับ หรือว่า V2 ก็ได้นะครับ ทีนี้ ชุดที่ 5 นะครับ ไปชุดที่ 5 ชุดที่ 5 ก็ออกมาเป็น W นะครับ ชุดที่ 5 ก็คือตัวนี้นะครับ ต้นที่ 5 ต้นที่ 5 ตัวนี้ ต้นที่ 5 นะครับ ตัวนี้ออกมาเป็น W นะครับ หางที่ 5 นะครับ หางที่ 5 ก็คือหางตัวนี้ หางที่ 5 นับไป 1 2 3 4 หางที่ 5 ต่อ ต้นที่ 2 นะครับ นับไปอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 นะครับ ก็จะไปต่อกับ ต้นที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เขียนมาอย่างนี้นะครับ ต่อกับต้นที่ 2 นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือปลายที่ 2 นะครับ ตัวนี้ ปลายที่ 2 ตัวนี้นะก็จะออกนะครับ ปลายที่ 2 ปลายที่ 2 ตัวนี้ออกมาเป็น Z นะครับ เป็น Z นะครับ หรือว่าจะออกมาเป็น W2 ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น W1 ตัวนี้เป็น W2 นะครับ นี่นะครับ วงจรของมอเตอร์ 6 ชุดนะครับ 4 pole นะครับ 3 มอเตอร์ 3 แรง 6 ชุด 4 pole ต่ออย่างนี้นะครับ อันนี้ต่ออนุกรมนะครับ ต่ออนุกรมหรือว่าต่อซีรีส์นะครับ ทีนี้เวลาเข้าไฟนะครับ U1 V1 W1 นะครับ ก็คือต้นนี้นะครับ VW นี่นะครับ เวลาเขาเข้าไฟในหัวหลักนะครับ ใน terminal นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในหัวหลักนะครับเขาจะลงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต่อเวลาต่อเขาก็จะมีสายพ่วงนะครับ ต่อกัน 3 เส้นอย่างนี้นะครับ อันนี้พ่วงกันนะครับ หางรวมกันนะครับ หางรวมกัน ไฟก็จะเข้าตรงนี้นะครับ นี่ R S T นะครับ ไฟเมนนะครับ ไฟ 380 นะครับ เข้า U V W นะครับ ส่วนตัวนี้ก็รวมไว้นะครับ เป็นเขาเรียก star นะครับ รวม star ไว้ นะครับ วิธีการต่อก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวงจรมอเตอร์ 3 เฟส 4 pole 6 ชุดนะครับ ต่อซีรีส์ star นอกนะครับ จับแบบนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์เก็บไปดูได้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ